เอาละครับมาพูดถึงเรื่องความฮอตนะฮะของกระแสหนุ่มเกาหลีใต้กันดีกว่า มาที่เรื่องราวของเวทีประกวดสาวงามระดับโลกครับ Miss Universe นะครับคนล่าสุดเลย ซึ่งเป็นสาวงามจากอินเดียนะไม่น่าเชื่อครับ เธอมีไอดอลหรือว่าหนุ่มที่เธอปลื้มนะฮะเป็นชาวเกาหลีใต้ แล้วก็เป็นนักร้องวงนี้นะครับ ในขณะที่เวที Miss World นะครับซึ่งเดิมกำหนดจัดประกวดกันในสัปดาห์เดียวกับเวที Miss Universe ปีนี้นะฮะแต่ว่าเจอโควิด สิบเก้า เล่นงานซะนะครับทำให้ต้องประกาศเลื่อนล่าสุดนะครับมีการแจ้งอัปเดตมาแล้วนะครับว่ารอบตัดสินเนี่ยจะมีการจัดกันเดือนมีนาคมปีหน้าเลยนะครับ โดยสถานที่นะครับยังคงเป็นที่เปอร์โตริโกนะครับนี่ก็เลยส่งผลให้แสงสปอตไลท์ในวงการนางงามโลกปีนี้ก็พุ่งตรงมาที่นางงามจักรวาลหรือว่า Miss Universe คนล่าสุดนะครับอย่าง Harnaaz นะครับหรือว่าฮอรานาสันทูนะครับสาวงามจากอินเดียครับที่ปีนี้ชนะใจทั้งกรรมการและผู้ชมทั่วโลกนะครับทั้งจากบุคลิกที่สวยสง่าและก็การตอบคำถามที่จริงใจและโดนใจของเธอนั่นเอง ครับ
I feel overwhelmed because
โดยหนึ่งประเด็นที่หลายสื่อพูดถึง ล่าสุดนะฮะคือการที่นางงาม
twenty-one years since India got Miss Universe crown and it's happening right now.
จักรวาลจากอินเดียคนนี้เธอ เปิดใจนะฮะว่าเป็นแฟนคลับหรือว่าติ่งเกาหลีคนหนึ่งเลย
So I'm grateful to everyone out there who always supported me and believed in me, and
ซึ่งหนุ่มในดวงใจของ เธอไม่ใช่ ใครที่ไหนครับแต่เป็นดาราศิลปินไอดอลหล่อขั้นเทพอย่างชาอึนอูนั่นเองครับสมาชิกบอยแบนด์วง ASTRO นะครับและก็พระเอกซีรีส์ True Beauty ครับผู้คว้าแชมป์หนุ่มหล่อแล้วก็โผ Face Genius นะครับมาแบบนับครั้งไม่ถ้วนเลยงานนี้ทำเอาหลายคนอดจิ้นกันต่อไม่ได้เลยเอ้ยอนาคตเนี่ยทั้งคู่จะมีโอกาสเจอกันไหมร่วมงานกันไหมสำหรับสาวงามเบอร์หนึ่งของโลกจากอินเดียกับหนุ่มเบอร์ต้นของแดนกิมจิจะเกิดอะไรกันอ้าวอันนี้คงต้องมารอดูกันนะครับ โอ้น่าสนใจนะถ้าเกิดว่ามีงานร่วมกันโอ้จะเป็นยังไงน่าจะปังน่าดูเนาะ
ค่ะ จริง ใช่ เพราะเขาบอกว่าถ้าหน้าตาอย่างเงี้ยเขาเรียกกันว่าลูกรักพระเจ้า
เออใช่
นี่คือลูกรักพระเจ้าฝั่งทั้งผู้ชายและฝั่งทั้งผู้หญิงมาปะกันนี่ต้องแบบว่าสุดยอดแน่นอน
โอเค โอ้แฟนคลับก็เยอะทั้งคู่ด้วยไง
ใช่ค่ะ